สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม NutYo ใน Summoners War Sky Arena ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางการทำทีมลงดัน มังกรห้วงอเวจีนะครับ หรือว่า Dragon Abyss Hard นั่นแหละ แล้วก็เป็นทีมที่ไม่มี ห้า ดาวแท้เลย ใครที่ไม่มีเลียมนะครับผม หรือมันชื่อว่าจอมมารสัตตาวุธธาตุน้ำมั้ง ใช้ทีมนี้ได้เลยนะฮะ ผมทดสอบมาแล้ว ถามว่าเปอร์เซ็นต์การผ่านเนี่ย ผมตีให้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน และทีมนี้ก็ต้อนรับการมาของดาบพิฆาตอสูรนะฮะ การ collab Demon Slayer กับ Summoners War ของเรา เราก็จะใช้น้องเนซึโกะธาตุลมนะฮะ ซึ่งเนซึโกะธาตุลมนี้คือตัวทีเด็ดเลย เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill กันละกัน โดยทีมนี้นะครับก็จะมีดันซิมไพ่น้ำแล้วก็จักไฟที่ทุกคนคุ้นเคยกับทีมลงมังกรกันดีนะครับผม แต่จะมีหน้าใหม่มาสองตัวก็คือเนซึโกะธาตุลมแล้วก็ไพ่มืด การมาของสองตัวนี้ในทีมนี้นะครับทำให้ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ Perfect เอ ไอ สามารถออก skill ได้อย่างแม่นยำไม่ออก skill มั่ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนซึโกะเนี่ยจะหน้าที่เหมือนการูด้าน้ำเลย skill สามของเขาจะเหมือน skill สองของการูด้าน้ำนะครับ เพียงแต่เนซึโกะเนี่ย skill จะมี cooldown มากกว่า ก่อนจะใช้เพื่อนๆจะต้องอัพให้ skill นี้เต็มก่อนเพื่อให้มันเหลือ cooldown สาม turn นะครับผม แล้ว skill นี้จะ buff ดาบสอง turn buff โล่สอง turn พร้อมกับโยน turn ให้กับตัวที่ก่อนหน้าทันที ซึ่งพอเอามา combo กับดันซิมแล้วเนี่ย ผู้ซึ่งมี passive โจมตีสองทีนะครับผมก็จะทำให้มี buff ดาบในการโจมตีได้สอง turn เลย ก็จะทำ damage มังกรได้เยอะขึ้น พอทำ damage มังกรได้เยอะขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราปิดงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลูน่าซึ่งมาใช้ skill แบบการันตี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าลูน่าของเพื่อนๆแรงกว่าผมได้อีกนะ มันอาจจะจบได้ในการโจมตี skill สามเลย แต่ถ้าไม่จบด้วย skill สามของไพ่มืดนะฮะ ใช้ไปปุ๊บจะได้เกรดของมันมาเต็มร้อยทันที พอมังกรถ้าเหลือเลือดหน่อยๆเนี่ยไพ่ก็จะสามารถใช้ skill สองเก็บไปได้ หรือว่าโจมตี skill หนึ่งเก็บไปอีกรอบนึงนะครับ แต่ในกรณีที่เราทำ damage เพียงพอแล้วแบบสกิดสองอีกทีหนึ่งจบได้นะ เพราะว่ามันจะโดนบอสขั้นด้วยนะฮะ <laughs> ถ้ามันไม่ตายไปก่อนมันก็จะเก็บบอสได้ ซึ่งของผมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นมันยังสามารถจบได้อยู่ แต่อีกอย่างหนึ่งครับ ทีมนี้ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนไพ่เป็นเลียม มันก็จะจบได้เร็วขึ้นแล้วก็ชัวร์ขึ้นนะครับผม เพราะว่าเลียมมันแรงกว่า แต่เลียมเนี่ยข้อเสียคือบางทีก็ไม่ยอมใช้ skill สามนะไปใช้ skill สองก่อน แต่ถึงยังไงมันจะไม่ตายไงถ้าเพราะมันเป็นธาตุน้ำด้วยนะฮะมันจะสามารถวนกลับมาใช้ skill สามได้อยู่ดีถ้าเป็นเหลี่ยมนะถ้าใครมีเหลี่ยมก็ใช้เหลี่ยมถ้าไม่มีอันนี้เป็นทีมทางเลือกที่ Perfect เอ ไอ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆรุนแรงกว่าผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทีมนี้ผมว่าชัวร์กว่า อ่ะโอเคสำหรับแต่ละตัวนะครับหน้าที่ ผมบอกลำดับการออกตัวด้วยละกันเริ่มจากไพ่น้ำนะครับผม เพื่อนๆจะต้องทำ stat ให้ได้ speed หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับผมมันเป็นติ๊กของมัน พอถ้าตัวนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาเนซึโกะมันโยนไปให้ดันซิมเนี่ยมันจะเหมือน ดันซิมมันจะไม่ออก turn เลยอ่ะ <laughs> มันจะเหมือนมีใครมาคั่นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ทำ damage เยอะๆไปเลยนะครับตัวที่ผมใส่เป็น Swift Blade แล้วก็ถ้าเท่านี้ ยังไม่พอ เพื่อนๆอาจจะต้องเสริมด้วย artifact ที่เป็น damage เพิ่มเติมตาม attack นะครับ เพราะว่าตัวนี้ฮิตมันเยอะ ถ้าไปเพิ่ม additional damage ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้แรงกว่าไปเพิ่ม cri dam skill สามนะครับ ตัวแรกก็คือไพ่น้ำ ตัวที่สองครับที่ออก skill ก็คือ กงจักรไฟ กงจักรไฟนี้ ผมว่าถ้าใครที่บ้านเด็กอยู่หรือยังไม่บ้านโตเนี่ย rune มันค่อนข้างยากเพราะมันต้องใช้ rune ไฟที่แบบดีพอสมควรเลย ข้อจำกัดก็คือ speed เนี่ยต้องบวกหลังเกิน แปดสิบเจ็ด ด้วยนะ อ่านี่ผมก็ใส่สามไฟ แล้วก็ทำเป็นตัว damage cri ร้อยได้ยิ่งดี แม่นยำมีติดไว้หน่อยก็ได้ครับผมสักเนี่ยประมาณ สิบยี่สิบ เพราะว่า passive ของเขาเนี่ยมันเพิ่มแม่นยำอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ศัตรูเกราะแตกได้ทั้ง skill หนึ่ง skill สองนะครับผม นี่ก็คือ เอ่อกงจักรไฟ เนี่ยทำ attack เยอะๆหน่อย สองตัวเนี้ยหน้าที่ของเขาคือ clear wave ไพ่ปาก่อนแล้วก็กงจักรปาเก็บให้หมด พอถ้า damage ของกงจักรเพื่อนๆแรงพอมันก็จะไม่เสียแรงตัวอื่น มันก็จะได้เวลาเร็วขึ้น แต่ถ้าแรงไม่พอ ก็อย่างน้อยให้มันเหลือสองตัวให้ดันซิมเก็บได้นะครับ ซึ่งดันซิมก็จะเป็นคิวที่สามที่ออกมา ดันซิมก็ทำ damage จ๋าๆไปเลยฮะ เยอะๆไปเลย เนี่ยเน้น cri dam อะไรพวกนี้ artifact ก็ เนี่ย เน้นพวก cri bad cri good อะไรอย่างงี้ก็ได้ ผมรู้สึกว่าของผมปรับได้อีกนะเนี่ย ทำให้ดันซิมมันแรงขึ้นอีกนะ แต่ผม artifact น้อย นี่ครับผม speed ตัวที่สามนะครับ เจ็ดสิบห้า อาจจะไม่ต้องทำ cri ร้อยก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันตีธาตุไฟมันน่าจะเข้า ผมคิดนะ แล้วก็เนซึโกะครับเป็นอันดับที่สี่ใส่สามไฟไปเลยฮะ มี damage ติดไว้เพื่อช่วยเคลียร์นิดหน่อยก็ได้ นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็น rune set อะไร มีหน้าที่แค่โยน turn ให้ดันซิม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับลูน่า หรือว่าไพ่มืด ไพ่มืดก็เอามา skill สามนะทำแรงๆไปเลย อาจจะเสริมด้วย cri bad แล้วก็พวกโจมตีฮิตแรก skill สาม เอาให้แรงที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอเค มา เดี๋ยวไปดู mechanic กัน mechanic จริงๆก็ไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับผม ปึ๊บ เนี่ย ไพ่จะ ไพ่จะต้องเอาไอ้สองตัวข้างๆอ่ะทุกคน ให้ตาย เพราะว่าถ้าสองตัวข้างๆไม่ตายแล้วกงจักร กงจักรเป็นตัวเดียวที่มัน เอ ไอ มันไม่ perfect นะ เนี่ยครับ มันก็จะปึ๊บปึ๊บโยโย แล้วก็โยน ปั๊บ แล้วก็ไพ่จะปึ๊บ เนี่ยเห็นป่ะ ถ้าเพื่อนๆ damage แรงพอมันจะจบ แต่ถ้าเพื่อนๆแรงไม่พอเนี่ย มันก็จะไพ่มืดจะได้ออกอีกรอบ แล้วก็ตามด้วยไพ่น้ำ อันนี้คือกรณีที่โชคดีแล้วนะ เราจะได้ความไวประมาณนี้ แต่ถ้าเมื่อกี้ skill สามของไพ่มืด มันไม่สามารถลดเกรดบอสได้เนี่ย ก็จะโดนบอสเป่ามา <laughs> ก็จะวุ่นวายหน่อยนะ อืม จริงๆผมก็แนะนำว่าถ้า ถ้าเราไม่สามารถทำฮิตเดียวให้มันตายได้เนี่ย ไปเพิ่มแม่นยำให้ไพ่มืดก็ได้ให้มันลดเกรดมังกรให้ติด จะได้ไม่เป็นปัญหานะ โยไป เนี่ยโย อืม เนี่ย ถ้าผมทำรูนได้ดีกว่าเนี้ย ก็จะง่ายขึ้นนะ เนี่ย แล้วก็ไพ่มืดมันก็จะโยไป เป็นไงฮะทีมนี้ เป็นทีมทางเลือกนะ สำหรับคนไม่มีเหลี่ยม ย้ำอีกครั้งถ้ามีเหลี่ยมก็ใช้เหลี่ยมดีกว่านะ เนี่ยแล้วเท่าที่ผมสังเกตนะก็คือ ถ้าเราเอาไพ่น้ำออกก่อนเนี่ย มันจะกงจักรมันจะตามเก็บด้วย skill สองแบบชัวร์ๆนะ เนี่ยแล้วโอกาส fail อีกอันนึงก็คือกงจักรไม่สามารถเปิดเกาะที่ห้องบอสได้นะ เนี่ยดูดันซิมมันดิเห็นป่ะทุกคน เมื่อกี้ดันซิมมันโยโย มันไม่ยอมใช้ skill ดีๆฮะ เนี่ยอันนี้คือจริงๆมันควรจะ fail แล้วนะ และที่ผมบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าเท่าที่ผมลองเนี่ย สามสิบ ครั้งมันก็จะ fail ประมาณหนึ่งครั้งบางทีก็มีสองครั้ง พอผมลองไปสักร้อยรอบเนี่ย มันก็อาจจะ fail ไปประมาณ สี่ห้ารอบได้นะ ก็เลยตีให้เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมว่าโอเคนะสำหรับเวลาที่ได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ rune ดีกว่านี้ rune ไพ่หรือ rune ดันซิมทำได้แรงกว่านี้เนี่ย ก็นึกภาพตามแล้วกันว่ามันสามารถ ลดเลือดบอสได้เยอะกว่านี้อีก แล้วมันก็จะจบได้ไวนะ รวมไปถึงจักรไฟเนี่ยใครแรงกว่านี้อีกก็เคลียร์ wave ไปเลย เวลามันก็จะเร็วขึ้นไปอีก เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเรียมดีหนึ่งแล้วกัน อันเนี้ยมันจะเฉลี่ยอยู่ไม่เกินสี่สิบวินะ ถ้าใครมีเรียมก็เอาเรียมลงเลยครับผม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เนซึโกะก็ได้นะ ใช้ การูด้าจะชัวร์กว่า เพราะเรียมเนี่ยตอนแรกคนเขาบอกว่าถ้า สามารถลดเลือด บอสได้เยอะ มันจะการันตี skill สาม แต่ผมเห็นมันลดเยอะมันก็ไม่การันตีอยู่ดีฮะ เนี่ยมันก็ไม่การันตีอยู่ดี เนี่ยโย เนี่ยเนี่ยพอมันถ้าใช้ใช้ปุ๊บเนี่ยคือตายชัวร์ ถ้าไม่ใช้รออีก turn หนึ่งเดี๋ยวมันก็จะใช้ แล้วก็จะได้เวลาที่เร็วกว่านะ แล้วก็ที่บอก ใช้การูด้าน้ำจะเร็วกว่าเนซึโกะเพราะว่า เนซึโกะมี action skill ที่ช้ากว่า เกือบวินึงเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูเนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันจะมีฮืออะเฮ้อ ร้องไปนี่ก็เกือบเกือบหนึ่งวิแล้ว แล้วต้องมาใช้ที่ห้องบอสอีก ทั้งหมดสองครั้งนะ เนี่ย เนี่ยก็จะโดนไปประมาณหนึ่งวิละ เนี่ยจะการันตีแบบว่า ตายชัวร์ๆยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบแปดวินะครับ ถ้าเป็นเหลี่ยม โอเค ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะฮะ ใครที่ rune ถึงๆ แต่แบบไม่มีเหลี่ยม อยากได้ทีมฟาร์มมังกร Abyss Hard พวกอเวจีแบบไวๆก็ ก็แนะนำเลย ยิ่ง rune คุณแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัวร์เท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้อง ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ